สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มีโอกาสมานำเสนอคูโบต้า สามสิบหก แรงครับผม ตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที สภาพพร้อมใช้งานครับผม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับผม จดทะเบียนปี ห้าสี่ สภาพพร้อมใช้งานครับ มีเก็บสีนะครับผม เก็บสีปากใบดัน คานล่าง กระทะล้อครับผม ฝากระโปรงมีเก็บนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าใบยี่สิบสองตราช้างครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่าย เครื่องไม่เขกไม่อะไรครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้งาน ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกวันจันทร์เจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ